เวอร์รอบนี้จะลาอีกไหม
ไม่
ถ้าลาอีกล่ะ
ทำไมอ่ะ
เอา
นี่เหรอ
ถ้าลาอีกก็หยิกหีเลย
เฮ
นอ้กจากป่วยนะ
ย
นอกจากป่วยลาทีละวันแค่นั้นแหละ
แล้วสัญญาว่าไง
ไม่ไม่ว่า
มัน
ก็บอกว่าปิดวงก็จะเอาคันนี้อ่ะ
นี่คันนี้
เออ
บอก
ไม่ใช่รุ่นใหม่มามันก็ถูก
เออ
ไม่มัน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 มีอยู่พี่แต่แบบสภาพดีนะ แต่ว่ามันตกรุ่น
ซ้อนนุชจำ
อืม
แสนแปด
ไว้เลย
อืม
หนูจะไม่เบิกค่าตัวจนปิดวง
อืมเอาเทียเด้อ
อืม
เอาแบบซื้อสดเลย
จำไว้ จำไว้เด้อ
เออ
ฝากถึงซ้อนนุชด้วย
เออ
อ่า
ฝากถึงสาวนุชเออ
ซื้อสดแล้วเงินหมดทุกบาทบ่มีเงินเติมน้ำมันบ่ได้ไปใส่จอดอยู่เงินที่เราบ่เนี่ย
เออ
ไม่เบิกเลยค่ะ
เออ
ไม่เบิกเลย
แล้วแล้วทำไมถึงอยากได้
จากซื้อไว้ขี่เฉยๆนี่แหละ
เอาไปออกงานหรือว่าไง
ไม่ไม่ไม่ออกงานก็จะขี่รถบัสเหมือนเดิม
อ๋อ
ซื้อไว้เฉยๆนี่แหละ
อ๋อ
พอได้ประดับบารมีหน่อย
บ่ได้ใส่เลยใส่สอยละไปโรง
อ๋อ
เออ
พยาบาลบอกหาหมอ
เผื่อพาผู้ชมผู้ชายไปเที่ยว
ใช
โอ่
ไปเลี้ยง
ใช่ใช่ถูกต้อง
ไปเลี้ยง
้
เอาผ้าใดผ้าเกียง
ย
ไม่ก็ต้องมีอะไรได้บางสิ่เราลำทั้งปี
ให้ บ่เอ้ยแม่นบ่
ใช่ไหม
บ่ได้ผ้าเกียงให้กระเตยหัวโปกไปเลี้ยงเรา
เออ
บอกก่อนนะ
เลี้ยงเขาบ่ผิด
ถ้าถ้าตลกขายไดเวอร์ไปวันใดวันหนึ่งเนี่ย โอ้โห
ก็แล้วตัวหลักดิ
อืม ตัวหลักเลย
ไม่ ได้
ก่อยมักอันนั้นไหม
ยัง
มักตอนทั้งทีไหม
ยายเวอร์เขาไปทั่วไปได้ทั่วอ่ะ
มันเด้งเด้งเด้งก็คือป่าอย่างนั้นไหม
ระยะหลัง
ไอ้แสนเลยนะเด้อ
ผีจีน ผีจีน
ระยะหลังนี่ชอบกระโดดลงเวทีอ่ะ
อ่า
ทำไมอ่ะ
คือบ่ค่ายตะกาไปลูกน้องเนี่ยน้องเงาะค่ายตะกามันเนี่ย
ตื่น ค่ายตะขาบมันกับค่ายบ่ได้มันสอนกันบ่ได้เด้ตลก
มันบ่มันมันต้องเข้าถึงแล้วนี่นะ
มันสอนกันไม่ได้
ตั้งแต่ยางออกไปวันนี้เนาะไอ้เนาะ
อืม
เอ้าผมผมว่าสิเป็นไงบ่
อืม
อ่าบ่ได้ พูดสิมันจริตเป็นตลกมันต้อง มีมีเลียดศิลปินตลกอีหลี
ตึงตึงแบบนี้
อืม
ย่างออกไปนี่ คนสิหูจักเลยแบบเอออีนี่แหละตลก
อ่า
พูด
ใส่พ่อได้ปะ
มาที่ถีเป็นกับบ่ได้เด้
เป็นแบบ
อ่า
อบตมั้ง
แต่ว่าอย่างหนึ่งคือฝากเลยนะว่าบอกสอนนุชไว้เลยว่าปิดวง หนูจะรับเงินครั้งเดียว
เออ
เออ
จัดไป
จริง
จริง
จะแล้วก็รับปุ๊บ คอยดูรถแบบนี้จะมาจอดอยู่ที่บ้านพักให้ดูเลย
เออ เอามือหนึ่งหรือมือ
อะไรอะที่มันราคาประมาณสามแสนล่ะ
อ่าได้ได้มือสองได้
อ่า อ่า
ลองดูสภาพดี
พี่สามแสนยังดีสภาพยังดีเลยพี่ เพราะว่า
เออ
เออ
มือสองมันมันมันเงินสดมันมันรถเก๋งน่ะมันได้แล้วนะสองแสนนะพี่
อ่า
เพราะถ้าถ้าถ้าแบบเนี้ยถ้าไปตีมือสองเขาตีให้ให้แล้วแสนหกหนึ่ง
อืม
แสนหกเขาเขาเอาเขาเต้นเขาเสียขายขายประมาณแสนเก่า
อืม
ครับพี่มันถูกมาก แต่
เออ
รถสภาพดีนะ
เออ
เหมือนรถบ้านเหมือนเขาแบบเปลี่ยนเปลี่ยนรถแม่งสินะ
โอ้ยแอม มันมีตัวใหม่ออกมาไงตัว
ก็ได้แค่ละ
จะไม่ผ่อนเลยแหละ
สวยๆอ่ะหน้าสวย
คือที่ผมบอกคันนี้ไม่ใช่นะ
เออ
หนึ่งถูกสองกว้าง
เออ
ตอนนั้นมันหลายปีแล้วไง เอาเปิดดูได้เลย
เอาบอกเราเปิดยังไง เออมันก็กว้างจริงอ่ะ
ดูข้างหลังก่อน ดูข้างหลัง
ของนิสสันใช่ไหมเนี่ย
นิสสันดูข้างหลังก่อน ไม่ใช่รุ่นใหม่มันกว้างกว่ามันดีกว่านี้อีก
อ่า
พี่สันข้างหน้ามันสวยนะ
ตัวใหม่
อืม
พี่รุ่นใหม่อะ
อ่ะดูข้างหลังนี่อีก อ่ะ
อืม
เออเนี่ยแต่ว่าเบาะอันเนี้ยกว้าง
อ่ะ
ๆอ้าวหลุดไปแล้ว
เออดูอะไรนะมันเต็มเลยนะ
ดู เยอะอ่ะ
จำไว้เลยนะสอนุชจำเบอร์ไว้เลย ปิดวงเอาค่าตัวครั้งเดียว
เอาเอาเอาบอสบ้างบอสโจบอสโจ
บอสโจก็เหมือนกัน ปิดวงเอาค่าตัวครั้งเดียว
อ่า
ไม่มีเบิก
อ่า
ไม่มีเมื่อลานอกจากป่วย อ่านอกจากป่วยนะ
อ่า อ่าไม่ไม่รู้เลย
อ่า
บอกแล้วมันจะลา ถ้าโดนหยิกขี่เอ้ยหยิกได้เลย
เออ ถ้าลานอกจากป่วย
เออ
อืม แต่ว่าเงินค่าตัวคือ
อืม
รับเป็นก้อน แล้วจะรับแต่เงินสดแค่นั้น
อ่า
อ่าจะไปรับที่บ้านพักด้วย
อ่าเดี๋ยว
แล้วให้ให้ถ่ายคลิปให้คนดูด้วย
ไม่ให้ รับเงินปุ๊บไปจ่ายค่ารถเลย
อ่า
อ่า
เราจะอืมเราจะรับเงินแล้วจะไปดูรถด้วยกันเลย
แล้วบอก
อ่า
เนี่ย
เพื่อนที่รับแค่เดียวมัน
อ่า
นี่แหละ
ปิดวงคือจานแบ่ง
เอาละ
อืม
เออ
อืม
อ๋อแล้วไม่อยู่ไหนวะ
ไปแบ่งใด
แบ่งดำ
ยังอยู่ป่ะเดี๋ยวนี้
ไปเอากับมึงนั่นแหละเออ
โอ้แบ่งมีอีกอ่ะ นั่นแหละจะทำแบบไอ้แบงค์นั่นแหละ
เอาแบงก์ก็ปิดวงเหรอ
อืม
ปิดวงทีเดียว
อืม
โอ้โห
เอา
แบงก์เขามีธุรกิจเยอะเหรอ
บอกัเอาเงินเก่าเงินหยังก็บ่ได้ใส่หลายแล้วบ่ได้แล้วบ่นี่แหม่
เออใช่ใช่ใช่เขาไม่เหมือนเดีย
เออ
เราก็อยู่กับติ๊บอยู่ทุกวันอยู่ร้อยสองร้อยก็อยู่ได้แล้วก็เดียวเออ
ไม่เหมือนเดีย เออเออใช่ใช่แล้วคือรถบัส
ขึ้นรถบัส
ข้าว ข้าวก็กินข้าวครัว
ข้าวก็ข้าวก็กินข้าวมัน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 ก็ไม่อัตคัดขนาดนั้นไง
ใช่ใช่
พูดถึงว่ามันขึ้นเวทีมันก็ได้อยู่ร้อยสองร้อยเรา
วงเราใช่ ยิ่งยิ่งไปแบบตลกเล่นตลกแบบถูกอกถูกใจอย่างเงี้ยโอ้โห
อืม อืม เราก็มานั่งนับอยู่แล้วว่า แล้วจะให้พระเอกโจดูถูกกูทำไมทุกวันทุกวันวะ
เออ
ก็เลยต้องหาอะไร ยัดปากพระเอกโจบ้างไม่ให้แกดูถูกเราเออใช่ไหม
ใช่
เราดูแกดูถูกมาโดยตลอดนะมึงลำมึงไม่ได้อะไรเลยทั้งปีเนี่ย
เออ อ่าเอาผมพูดตรงๆนะยายเวอร์เล่นไอ้เล่นตลกเนี่ยตลกเนี่ยตลกสาวน้อยเนี่ย
เออ เออ
ผมลงคลิปทุกวันอ่ะคนดูไม่ต่ำกว่าสองหมื่น
เออ
แต่ว่าคนเบิ่งตลกดีๆเนาะผมที่นะเด้อ
ไม่ได้เราดูของพี่ดูทุกวันอ่ะ ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นอ่ะ
เออ นี่นี่ฉันก็ดูดูทุกเป็นสิบสิบรอบเลยแต่ละวัน
เออแล้วก็ปรับเปลี่ยนเอา
เออ แล้วก็จะ
แต่แต่
นี่ว่าจะคิดว่าจะปรับแล้วเนี่ย
แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้มือไอ้เวลาเล่นตลกเนาะกองไม่ได้เรื่องเนาะไอ้ไอ้พวกตีกลองอ่ะ
ตอนเนี้ย เออ กองมันตีมั่ว
เออ
มันสับให้มั่ว
เออ
มัน มันไม่เหมือนไอ้เต้ยนะ
เออ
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 ไอ้ที่มาใหม่ไอ้โง่เข้าเต่าตุนเข้าไปใหญ่ โอ้ย
โอ้ย
มัน
ไม่ไม่หรอก
มันไม่อยู่นี่หรอก
ใครอยู่ครับเขาบ่อยู่
เนี่ยกดดันน้องไม่ได้ ก็ว่าหยอกน้องไปจนละ
เอ อ
ใครอยู่เออ
เพื่อนเวอร์
แต่ อ่ะ
ของของเพื่อนก็แบ่งก็ก็ก็ต้องเว้นเว้นหน่อยของของเพื่อนนะ
ไม่ก็ก็พูดให้น้องมันพัฒนานั่นแหละ
อืม เออเออ
เออ มันก็ตีดีอยู่นะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี
อืม
อืม
ผมบ่ด่าคน
อ่าใช่กูจะด่ามึงอยู่ตอนนี้แหละมึงมึงโทษแล้วมุกมึงเนี่ย
โอเค โอเค
โอเคนะ
โอเคโอ
ฝากด้วยนะ
โอเคชิคโกแลตอ่าถ่ายต่อไปรถหน่อยเอาเอาไปเอาถ่ายต่อ
เอาเหรอ
อ่าปิดตู้ดิ เมื่อกี้ห้านาทีแล้วไง
นะครับ
ไอ้ที่นี้ไปไม่ใช่ไปไหนนะครับ ก็คืองานมันอยู่ใกล้ๆก็เดี๋ยวพาน้องไปนอนรีบไปนอน เดี๋ยวไปนอนวัด วัดอะไรนะวัดชอกกระเชือ ใช่ไหมใช่วัดชอกกระเชือปะ
อืม
วัดจุกกระเชอ
จุกกระเชือหรือว่าชอกกระเชือขออนุญาตเปิด GPS ก่อน มันอยู่ได้ไอ้ไอ้น้องคนนั้นมันอยู่ได้เหรือเดีย
ใช่ครับ
ไอ้ที่ว่า เบิกเงินทีเดียวไอ้ตอนตอนปีวงทีเดียว
โอ้เขาก็มีตังค์ใช้อยู่ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเขาก็ทำอย่างนี้มาหลายปีแล้ว
เหรอ ไอ้น้องตัวผอมๆใช่ป่ะ
ปีแรกๆปีแรกๆเขาอาจจะเบิกเขาจะอาจจะอันนี้
อันนี้อะไรนักนักดนตรีเหรอ
เออ
ไอ้ไอ้น้องตัวผอมๆอ่ะใช่ไหม
จานแบ่ง
แต่อ๋อจันอ๋อมือซ้ายนี่แหละน้องตัวผอมๆใช่ป่ะ
อืม
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปยังถนนหมายเลขสามสามหนึ่ง
โอ้วัดทำไมอยู่ไกลจัง เอ่อก็ฝากทุกคนด้วยนะฮะก็อย่าลืมนะครับว่า
ครับ หนึ่งนาทีแล้ว
สาวน้อยเพชรบันแพงนะครับ ศิลปินหลาย ๆ คนทุกคนนะฮะก็มีเป้าหมายเหมือนกันทุกๆคนนะครับ
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสามหนึ่ง
แล้วก็ติ๊บ หน้าเวที ก็เป็นกำลังใจ
เหมือน
เล็กๆน้อยๆนะสิบบาทที่สิบบาทนะครับ ศิลปินทุกคนของเราก็ ก็ดีใจแล้วอะได้เงินขนาดผมนะอยู่สาวน้อยผมนะผมได้ติ๊บหน้าเวทีนะ
หลายปีเลย นี่ก็เลยช่อง
มากสุดก็สองร้อยอ่ะ ผมก็ยังดีใจเลยนะ ถามว่าผมอยากได้ไหม ผมก็อยากได้นะ <laughs> ก็เอ้ย
อืม
เอ้ยใครวะเนี่ย เอ้ยใครวะ
อ๋อผู้ใดวะ
เอ้ยเอ้ยใครวะ
ควร
อย่าถ่ายนะ อย่าถ่ายนะ
จานพลเหรอ
เออ ใครวะเฮ้ย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสามหนึ่ง
จานพล ไปอาบน้ำของเขาเอ้ยจานพลจานพลพลกันสิง
เออกี่นาทีละ
สองครับ
สองนาทีละ
ครับ
อ่ะหนึ่งผลงานเพลงครับ
ฮะ
หนึ่งผลงานเพลง
เพลงอะไร
ยืนหนึ่งเพลงเขาไม่มีอะไรจะพูดแล้วแกอ่ะอ่ะ
ยืนหนึ่งมันเขา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามหน่อยสรุป MV คุณเนี่ย
ฮะ
ออกวันไหนเนี่ยกำหนดออกวันไหน
มันยังไม่รู้เลยครับ
แต่รู้
น่าจะ
ก็คือไอ้ที่ออกช้านี่ไม่ใช่อะไรนะ
เดือนหน้าเดือนหน้าครับ
ไอ้ที่อัดอัดอยู่อัดช้าไม่ใช่อะไรนะ
ครับ
ก็คือว่าบอสให้อัดใหม่
อ้าว
แล้ว
คุยกันคือคุยกันกับบอสแล้ว คือที่แรกบอส
อีกสี่ร้อยเมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยไปยังทางหลวงชนบทชลบุรีหนึ่งศูนย์หนึ่งห้า
บอสไม่ได้อัดให้อัดใหม่หรอกคือผมส่งไปให้แกฟังนะผมบอกว่า
อืมอืม
ผมอยากอัดใหม่ได้ไหมครับบอส
อืมอืม
ครับ อัดใหม่ไหมบอสก็เลยว่าเอออัดก็อัดอัดการ์ดนั่นสินะ
อืม อืม
ครับ ผมไม่ผมยังไม่พอใจในตัวเองไง
อืม
มันยังไม่อร่อย มันอร่อยอยู่แต่มัน
มันยังไม่
มันไม่กรอบ
ไม่ไม่กล่อม
ครับ มันไม่กลมกล่อม
ใช่ใช่ก็คือตอนเนี้ย ตอนเนี้ยของแซมเดี๋ยวอัดใหม่วันที่สองตอนที่ว่าจะอัดวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเราอยู่ที่ศรีราชาอยู่ไง
ครับ ครับ
มันจะไปกลับไปกลับก็เลื่อนไปวันที่สองแล้ววันที่สองอูหญิงก็อัดดินหนึ่งที่เป็นเพลงแก้ด้วย
ครับ จุดหนึ่งมันเขายืนมองเป็นนอง
ใช่เดี๋ยวไปอัดพร้อมกันกับแซม
ครับ
แล้วตอนเนี้ย MV อ่ะวาง story เอาไว้แล้ว วาง story เอาไว้แล้ว คือ cover ของแซมเนี่ย
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยไปยังทางหลวงชนบทชลบุรีหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทชลบุรีหนึ่งศูนย์หนึ่งห้า
cover ของแซมจะไม่ใช่แบบ cover แบบเหมือนเดิมละ ที่ว่าเห็นแต่ เห็นแต่ศิลปินร้องเพลง
ครับ
lip sync ไปเอ้ยแล้วร้องเพลงตามเพลงไป แต่รอบเนี้ย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบ ชลบุรี
ของอ้าย
รอบนี้
101
รอบนี้ก็คือทำเป็น
เป็น
story story ผมผมมองว่านะ
ยิ่งใหม่
ผมผมวาง story แค่ไปสองซีนอะสองซีน
ต่อไปบนทางหลวงชนบทชลบุรี
ยังว้าวเลยอะ
อายุได้สองแปดงวดจะได้
5อีก 10 กิโลเมตร
ยังว้าว
สองปีที่แล้ว
อืม
สองแปด
มากๆ ก็ฝาก
ไปไปเที่ยว
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับ
ไปเที่ยวอยู่ภาคเหนือ
ครับ
น้องแซมนะครับได้ข่าวว่ามีบ้านฮักด้วยเหรอ
ครับพี่น้อง มีบ้าน มีบ้านฮักแล้วครับตอนนี้
เออ
เพิ่งจะมีเนี่ยแหละครับพี่
เออเออ
มีบ้านฮัก มีคนอยู่
เอา
สิบสิบกว่าคน
เอาฝากหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเต่าเดี๋ยวเดียวเข้าเขาก็เป็นสิบสองแล้ว
ครับ
เออเอาไว้ก็สิบสอง
อืมอืม
ฝากพี่น้องนะครับ เข้าไปบ้านฮักแซมชนะชัยนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากน้ำเด็กกันแล้วกันครับ
โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครั
คร บสวัสดีครับ
บ